สบายดีสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 8 โมงกับ 32 นาที สุผู้สุคน มื้อนี้นาตาลีก็ได้ดอกกระเจียวว่าสิไปต้มป่นกับปลา ไปกันเลยสุผู้สุคน มื้อนี้ก็วัน ถ้าจำผิด ถ้าจำบ่ถูก จำผิดจำบ่ถูก นางว่าวันคานที่ 29 บ่สุผู้สุคน มืดฟ้ามืดฝนคือเก่าสุผู้สุคน เมื่อคืนนี่ก็สิหนาวๆ หลังจากที่ว่าจ่มว่า มื้อวานน่ะนางจ่มว่าฮ้อนเนาะ ว่าจะแก้เสื้อผ่านบ่า พะมื้อนี้พัดหนาวเลยทุกคน ดอกกระเจียวเฮาทุกคน กับปลาที่ต้มป่น ใบผักติ้วอันนั้นได้มานำดอกกระเจียวนั่นล่ะ ไปกันเลย ไฟก็แตกตุบตับตุบตับอยู่พุ้น พ้อกัน <laughs> พ้อกันคือเก่า นางไปตัดผมทุกคน มันละตึงเยิงอยู่ทางหน้าผากนะ พ้อกันคือเก่า สิต้มดอกกระเจียวก่อน น้ำเดือดจึงเอาลง น้ำก็เดือดแล้วทุกคน กำลังเดือด เฮาก็สิใส่อันดอกกระเจียวไปเลย <coughs> พอดีจูมได้นี่นะ พอดีจุ่มๆ เลย ดอกจุ่มๆ เนาะ กินกับแจ่วปลาแดกแซ่บเลยทุกคน โอ้ย อย่ามาไต่ได้นะ ใส่ส้มก่อน ส้มผักติ้ว ผมนะมัดเท่าใดก็ยังบ่เบิดบ่อีนะ พี่ เดี๋ยวจะค่อยต้มปลา แท้ที่สิต้มปลาก่อนนะ มาต้มดอกกระเจียวก่อน แต่จั่งเอาน้ำมันมากิน อัน คือสิดีเยิงท้องเนาะทุกคน น้ำมันหั้นนะ ดอกนี่เป็นตาแซ่บ ไปต้องออกนี่ ตะกี้แต่ก่อนนาตาลีไปโคกไปป่า ไปกับป้า อันบ่มีแนวกินทุกคน มีแต่ปลาแดกหั้นแหละกับข้าว แล้วก็ไปถอนเอาดอกกระเจียว หลกเอาดอกกระเจียวมากินกับปลาแดกนะ แซ่บแซ่บไป แซ่บ หอมห่วยๆ หวานห่วยๆ บ่มีแนวกิน นี่ป้าอยู่ดงนะ จ้ำแจ่วกิน เฮาก็สิ จั่งใดเฮาสิปรุง ปรุงสุกแล้วแหละ คือบ่มีหูทางนี้บ่ อ่ะ เอื้อม โอ๊ย ต้มปลาต่อทุกคน จะได้บ่ต้มใส่น้ำดอกกระเจียว ปลาจะว่าแซ่บเนาะ จั่งบ่คาวหั้นนะ ลืม ต้มใส่น้ำดอกกระเจียวคือสินัว เบิ่งใส่ดอกกระเจียวไปนำ ใส่ส้มทุกคน มดแดงคือเก่า ส้ม ส้มมดแดงนะก็ได้ ส่ำนี้บ่ ส่ำนี้แหละ มันสิส้มโพดทุกคนนะ มื้อนั้น มื้อต้มมันเฮาบ่กิน เฮาบ่แซ่บ มันส้มโพด เอาส่ำนี้แหละ มดแดงถ้าปะส้ม ทำบักนาว แทนที่สิต้มปลาก่อน มาต้มปลาแดก มาต้มอันนี้ก่อน ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวว่าปลาแดกทุกคน กระเดือดนะทุกคน ใส่หัวไชไคร้ลงไป ใส่ปลาลงไปเลย ปลาพะวายาวกาดหม้อเทอเลออยู่ น้ำพันน้อย ปลาพันยาวทุกคน พดแล้วทุกคน ลืมตัด ใส่เบิดโตเลย หาไปใส่เบิดโต จี่หมากพริกก่อน เฮ็ดเข้านี่แหละ กับปลา
ตัวเอาเนี่ย
เอาหยัง
ข้าวต้ม
ข้าวต้มเนื้อเท่านี้
เดี๋ยวผมจะได้ถั่ว ต้มแกงนี่ต้มไว้ที่คืน
ต้ม
ใส่ถั่ว
คุณแม่เอาข้าวต้มมาให้ โป้งโป้ง สุกแล้ว พริกก็จนไหม้ทุกคน เอาใส่สามหน่วยซะ บ่ต้องใส่เบิด ขอโทษด้วยนี่แหละ เราก็จะเอาปลาลงทุกคน โอ๊ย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  ปลากระทับปัญญาทำมังสมัครริมไม้เนาะทุกคน <coughs> ยาวคือมังริมไม้ปลาก็ได้ คอเฮากัน จะไปกินเนี่ยคือว่าแหบแหบ ไม่ใช่จะกินจะพี่กินจะพูดมีแต่เสียงหลุด ดังปัดปะ ต้มจุนเปื่อยปลาชุกกระบุงเมื่อ โอ้ย โอ้ย ฮ้อนทะเลเถาเอ้ย งอกหน้างอกหลังอยู่ โถ่ อันนี้ก้างน้อยมันตำมันเป็นหยังสิเป็นหยังก้างตำโดนเนาะ เคนนั่นก็ดำๆ เคนมันออกบ้านหน้าทุกคนบ่ว่ากันเด้อ ต้มป่นกินกระดอกกระเจียวทุกคน ถ้ากะทิเทน้ำลงไปสิครับ น้ำปลาแดกน้ำเท่านี้แหละ มีบดแดงมีปลาแดกทุกคน เอาลงไปจะบลายแค่นี้นะ ยังหน่อยอยู่เลยทุกคน เอาอีกเอาคุย เอาออกซะอันนี้นะ ใส่ต้นหอมไปทุกคนหอมป้อมเป็นต้นหอมหอมป้อม คือบ่มีดหั่นบ่เขาจะเอามือจะเอามือหั่น ของแซ่บผงนัวขาดบ่ได้ทุกคนมักน้อยก็ใส่น้อยมักหลายก็ใส่หลายแต่นักมักละมักครึ่งหนึ่งมักหลายเติบ ปุ่นสู่ลูกสู่ผัวกินคือสิคักยามมื้อเช้าจังซี่เนาะเจ้าผู้ทุกคน ชี้เบิ่งดู คือเฮ็ดสีกลางๆอยู่ ขาดจังละบัดเฮ้ย มันจะเค็มจังหน่อยทุกคน เติมน้ำเปล่า โอ๊ยว่าจะเอาหัวมาให้กันลืม โอเค อันนี้ หัวปลา ไปเติมน้ำมันจากหลายจักหน่อยทุกคน มันจะเค็ม กระแซบแล้วมันได้แซบแล้วนัวแล้วกินกับ อันดอกกระเจียว โทษด้วยสิกินมือแล้วนะทุกคน ข้าวน้อยกองข้าวน้อยใช้อัน ขาพัว <laughs> วะ เข้ากระติดมือจะเป็นจังใดจังใด ถ้าเราอุบน้ำเสียงหลุดคำนี้จังดัง แซ่บทุกคน ขออนุญาตสุดเดี๋ยวพนังเติมมัน เติมน้ำลามันเค็ม แต่กระแซบแล้วนะเขาเติมน้ำมัน ลายพูด เอาข้าวภาพสอง จะมาเข้ากันอำลำทุกคน ข้าวติดมือ ดอกนี่แห้งคัก ดอกจูบมันเนาะ นางสิเฮ็ดไปสิจั่งแซ่บ มะเขือก็มีนะ โอ้ย อยากหลุดมือ ขอโทษเด้อ แซ่บเด้ พ้อกันใหม่ สบายดี สบายดีค่ะ